โอ้ยเครียดเครียดเครียดโอ้ยทำยังไงดีนะ อ้อสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมกำลังนั่งดูแผงวงจรโทรศัพท์มือถืออยู่ครับกำลังสงสัยอย่างมากว่าเจ้าอุปกรณ์ชิปเล็กๆต่างๆเหล่านี้มันทำหน้าที่อะไรบ้างสงสัยผมต้องโทรไปถามผู้รู้แล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอถามหน่อยครับว่าเจ้าชิปที่อยู่บนแผงวงจรโทรศัพท์มือถือมันทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
อืม คือถึงแม้หน้าตาของอุปกรณ์พวกนี้จะเหมือนกัน แต่ก็ทำหน้าที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะซ่อมมือถือ ก็จำเป็นจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะส่งคลิปวิดีโอตัวอย่างไปให้ดูค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นไปชมแผงวงจรโทรศัพท์มือถือ ว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปชมพร้อมกับผมเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสเรื่องราวเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ การดูแลสุขภาพของโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะครับ ในรายการคลินิกโฟนครับกับผมกบวสันต์บุญหนุนนั่นเองครับหลายครั้งนะครับที่เรานำเสนอเรื่องราวการดูแลการตรวจเช็คอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของเราแบบเบื้องต้นง่าย ๆ ที่ใครก็สามารถทำได้ ในครั้งนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นเจาะลึกลงไปครับ อุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหลังจากที่แกะเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้ว วางอยู่บนบอร์ดนี่แหละครับ หน้าตาแต่ละชิ้นนั้นเป็นอะไรและก็มีอะไรบ้าง มีหน้าที่การทำงานอย่างไรครับ วันนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์กมลนิตย์ ปาลีเรียมครับ สวัสดีครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สาวสวยนะครับจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งจริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นเรื่องที่ใครก็สามารถทำได้บางคนบอกว่าผู้หญิงทำไม่ได้หรอกอ่าผู้หญิงบางคนบอกว่าอืมฉันไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของผู้ชาย ผู้หญิงทำได้
ทำได้ค่ะ
ครับผมวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะมารู้จักกันที่เป็นบอร์ดจริงๆนะครับจากโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ต่างๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรบ้างครับ
วันนี้เอาบอร์ดมาสองบอร์ดนะคะก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่น ดี ซี ที สาม กับ ดี ที ซี สี่ นะคะก็จะมีอยู่สองแบบทีนี้เราก็จะพาไปรู้จักตัวอุปกรณ์ภายในที่หลักๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ว่ามีอะไรบ้างนะ
ครับครับ ไล่ทีละชิ้นเลยครับ
ไล่ทีละชิ้นเลยนะคะขอด้านบนก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะคะทั้งทั้งทั้งสองเครื่องนะคะก็จะมีเหมือนกัน
อ๋อตรงนี้
นะคะ
ครับ
จะมีเหมือนกัน
สวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้นะคะ
น่าจะเป็นด้านบนตรงนี้นะฮะ
ค่ะใช่
ด้านบนตรงนี้เลย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องก่อนเข้ามานะคะ
นะครับ อืม ครับ
ถัดลงมา ด้านนี้นะคะก็จะเป็น พี เอ หรือว่า Power Amplifier
ครับ
นะคะทำหน้าที่ ขยายสัญญาณทั้งรับทั้งส่ง
ครับ
นะคะของตัวเครื่องตัวนี้ก็จะทำงานหนักค่อนข้างจะหนักนะคะเป็นตัวเอกของเรื่องก็ถือก็
อืมอืม ก็ว่าได้นะครับอันนี้ที่มันสีเป็นแบบนี้มันมันเกิดอาการเสียไหมหรือเปล่าทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าฮะ
ถือว่าได้นะคะ ประมาณนั้น เอ่อ มันมี เออไม่ค่ะมันจะใส่เอ่อเหมือนกับ ซิงค์อะค่ะครอบไว้
อ๋อครับ
นะคะ อันอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นตัวทีเดียวเลยตัวดำๆ ไอ ซี เลยค่ะก็คือตัวเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันค่ะ
ครับผม ตัวเดียวกัน ทำที่เดียวกัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ นี่คือ พี เอ
ค่ะ พีเอ
นะครับอันนี้คือเป็นเป็นตัวส่งขยายอะไรฮะตัวนี้
ขยายสัญญาณรับเข้ารับออกอย่างเงี้ยค่ะ
สัญญาณโทรเข้าโทรออกนี่แหละฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าโทรเข้าโทรออกไม่ได้เนี่ยก็หนึ่งละพิจารณา
ตัว พี เอ นี่นะฮะ
ค่ะ
คือประมาณว่าโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะครับมามาดูแล้วปกติเสาสัญญาณจะขึ้นบางคนผมแปลกใจนะไปอยู่ในที่นี้ที่หนึ่งดูโทรศัพท์มือถืออ้าวของฉันมีสัญญาณแต่ทำไมโทรไม่ได้จริงๆไม่ใช่เป็นแบตเตอรี่ <laughs> บางคนงงเสาสัญญาณดูให้ชัดว่านี่คือเสาสัญญาณแต่ถ้าเสาสัญญาณไม่ขึ้นแสดงว่าตัว
<laughs> ค่ะใช่
พี เอ นี่แหละมีโอกาสเสียได้
ค่ะ อ่าค่ะใช่ก็มีโอกาสเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นแล้วนอกจากนั้นก็ยังจะมีตัวนี้
อืม ครับ
ตัวนี้ก็คือ Antenna Switch นะคะ
อะไรนะฮะอันนี้
Antenna Switch ก็ คือจริงๆก็คือเหมือนกับ
Antenna Switch
สวิตช์เสาอากาศ สลับรับส่งสัญญาณรับเข้าส่งออกก็เป็นตัวสวิตช์
อืม ครับก็คือตัวนี้นั่นเองอาจารย์ชี้ทีนึงครับ
อ่าค่ะตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้คือสัญญาณที่เรารับโทรศัพท์คือเราไม่ได้รับเข้าอย่างเดียวเรามีการโทรออกด้วยคือโทรออกแล้วก็รับเข้าคือจะเป็นตัวนี้นั่นเอง
กับตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกันนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่จะทำหน้าที่สสลับรับส่ง
อืมนะครับสองตัวนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามีปัญหาสัญญาณ ไม่มีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
น่าจะมาจากตัวนี้ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
ครับอืมสองตัวนี้นะครับตัวต่อไปเลยครับ
ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของความถี่ก็คือเขาจะเรียก ไอ เอฟ ไอ ซี หรือว่า อาร์ เอฟ Process
ครับ
นะคะ สองตัวนี้เหมือนกันทำหน้าที่เหมือนกันแต่ว่าแต่ละตัวเรียกไม่เหมือนกันนะคะอันนี้จะถ้าเป็นรุ่นของ
อืม
ดี ที ซี สาม เนี่ยเขาจะเรียก ฮักก้าถ้าเป็นรุ่น ดี ที ซี สี่ เนี่ยนะคะเขาจะเรียก M Junior ก็จะมีเขียนอยู่ที่ตัว
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเขียนต้องมองเข้าไปใกล้ๆนิดนึงจะเห็น
จริงๆแล้วคือตัวเดียวกันนั่นเอง
ค่ะ
เหมือนทำงานทำหน้าที่เดียวกัน
ทำหน้าที่เดียวกัน
นะครับอันนี้คือ
เป็นเรื่องของการผลิตความถี่
ผลิตความถี่คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ผลิตความถี่เพื่อส่งไปทำงานนี่แหละค่ะมันก็จะทำงานร่วมกับ ตัว สองตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ oscillator นะคะ
ครับ
จะทำงานร่วมกันกับ วี ซี โอ
อื
เหมือนกันนะคะ
ม
oscillator คือจะมีความถี่แล้วก็ จะร่วมกันผลิตความถี่เพื่อส่งไปเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งสองชุด
อืม ครับผมที่คือสัญมันเกี่ยวกับสัญญาณด้วยไหมฮะความถี่แบบนี้ฮะ
เออก็เกี่ยวค่ะ
ครับผมคือสมมุติว่าสัญญาณโทรศัพท์เรามีปัญหาสัญญาณสวิงหรือสัญญาณไม่มาเงียบนิ่งเนี่ยเราต้องเช็คตัวนี้
จริงๆจะมาจากถ้าสวิงก็จะมาจากตัวสวิตช์หรือหรือว่า พี เอ เหมือนกันนะคะก็คือตัวนี้อาจจะเป็นได้
อืม
antenna สวิตช์ตรงนี้แต่ตัวนี้ก็มีสิทธิ์
คือยังมีเสาอากาศสัญญาณอยู่แต่ว่าเสาอากาศสัญญาณขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ ค่ะตัวนี้ตัวที่จะผลิต หนึ่งพันแปดร้อย เก้าร้อย อะไรพวกนี้แหละค่ะจะเป็นตัวตัวส่งตรงนั้นนะคะ
ครับ อืมครับผมนะฮะอ่ะต่อไปเลยครับ
ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ power ไอ ซี นะคะหรือว่าเป็น ไอ ซี เอ power ที่ควบคุมแรงจ่ายไฟอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจ่ายให้กับวงจรนะคะ
อืม
เหมือนกันแต่แต่ขอข้ามไปก่อนเพราะว่าอันนี้อันนี้มันจะรวมกัน
ครับ ครับ
นะคะขออันนี้ก่อน
ครับ
อันนี้จะเป็น power ไอ ซี นะคะก็อย่างที่บอกว่าคุมเรื่องระบบการจ่ายไฟ
ครับ
นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็น Cobra หรือว่า Audio
ครับตัวนี้โดนยกหายไปแล้วนี่ครับอาจารย์ครับ
นะคะ ยกหายไปแล้ว
<laughs> อาจารย์จะไปซ่อมอะไรมาหรือเปล่าฮะ
<laughs> ก็อาจจะยกออกไป ยกออกไปทดลองซ่อมตัวอื่นแล้วก็เอามาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่แน่ใจอันนี้ก็พอดียกไป
ครับผม ครับ
แต่ว่าจะมีร่องรอยของขาอยู่นะคะก็จะอยู่ตำแหน่งนี้
ครับผม เป็นร่องรอยแห่งซากปรักหักพังเนี่ยเหรอ <laughs> ครับคือจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองนะครับหน้าตาก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ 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 ใช่
ครับ
เป็นตัวดำๆแบบนี้อันนี้ก็จะคุมเรื่องเสียง
ครับ
นะคะในเรื่องของเสียง ถัดมาตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น oscillator อีกหนึ่งตัวเหมือนกัน Crystal oscillator ผลิตความถี่ให้กับ
ครับ
ซี พี ยู ในตำแหน่งนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมเรื่องเวลา การทำงานของ ซี พี ยู นะ
ยังไงครับควบคุมเวลาการทำงาน
ก็ก็เหมือนกับว่ามันต้องมีตัว oscillator ผลิตความถี่เพื่อส่งไปให้ ซี พี ยู เพื่อจัดเรียงการทำงานอะไรเงี้ยค่ะถ้าตัวนี้มีปัญหาก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเวลาเลื่อนตัวริงโทนช้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครับ คือทำอะไรพวกนี้จะจะระบบจะรวนไปเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
นะ อ่าค่ะประมาณนั้นนิดนึงค่ะ
นะครับคือตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะช็อตนิดนึงถ้าแต่ว่าไม่ค่อยเสียเท่าไหร่
ครับ
มีบ้าง
โอกาสที่จะมีเสียก็น้อยนะฮะ
ค่ะ น้อยอะน้อย
ครับผมนะครับตัวต่อไปครับ
ค่ะ ตัวถัดมานี้เป็น ซี พี ยู เลยนะคะ
อืมนะฮะ
ตัวใหญ่เลย ตัวนี้ก็หัวใจเลย
หัวใจเลยหัวใจเลยตัวนี้หัวใจเลยนะฮะเอาละฮะ
ตัวนี้หัวใจเลยนะคะก็คือเป็นตัวประมวลผลทั้งหมด
ครับ ครับ
ซี พี ยู ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปค่ะตัวนี้
ครับ
นะคะ อันนี้ถัดมานะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็นแฟลช แรมนะคะก็คือเป็นตัวเก็บข้อมูลชั่วคราว
ครับ อืมครับมันมันทำงานควบคู่กับตัว
แฟลชแรมทั้งคู่
ซี พี ยู ป่ะครับ
ต้องทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกัน
อยู่แล้วค่ะ
นะครับอย่างตัว ซี พี ยู ในโทรศัพท์มือถือนี่นะครับมันจะหลักการทำงานเหมือน
เหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะ
กับ คอมพิวเตอร์เลย
ค่ะใช่
เหมือนเป็นหัวใจในการทำงานเลย
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับจะเร็วจะช้าจะประมวลผลอะไรยังไงก็อยู่ที่ตัว ซี พี ยู เลย
ค่ะตัวตัวหลักเลย ถ้าหาอาการทุกอาการแล้วไม่เจอก็เป็นไปได้อยู่ที่นี่หมดเลย
อืมอย่างนี้มันเป็นหัวใจสำคัญนี้เวลามันเสียเนี่ยเรามีอุปกรณ์เปลี่ยนไหม
ค่ะ
ซี พี ยู ตัวนี้
มีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่านี่เขาจะเรียกว่า เลี่ยงการซ่อมดีกว่า
เลี่ยงการซ่อมฮะ
ถ้า ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่เขาจะติดกาวแล้วเวลายกก็จะยกลำบาก
อืม
ยกยาก แล้วถ้าตัวนี้คือจริงๆ
ครับ
ถ้าตัวนี้เสียก็ซ่อมเหมือนกันแต่ว่าน้อย
น้อยเพราะว่าอย่างตัว
นะ
ซี พี ยู แบบนี้นะครับบางตัวเขาจะหยอดกาวลงไปเลยใช่ไหมครับเวลายกคือเราไม่สามารถเป่าลมร้อนแล้วยกขึ้นมาได้นี่หรอฮะ
ใช่ใช่ ต้องต้องมีเทคเทคนิคการยก
อืมจะยาก
ก็จะยากนิดหนึ่ง
นะครับ
บางทียกแล้วทำให้ร่อนทำอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันใหญ่เลยแผ่นโป้งแผ่นปริ้นขาดอะไรเละเทะไปเลย
อะไรเงี้ย แต่ถ้าลองก็ได้เพราะว่าไหนๆก็ถือว่าเป็นเป็นตัวใหญ่ที่ที่พอเสียเราต้องลองเสี่ยงดู
อ๋อคือไหนๆมันเสียอยู่แล้วคือมาตอนแรกมันเครื่องดับถ้าเกิดคืนไปยังดับอยู่มันยังโอเคถ้าเกิดมาเป็นเครื่องติดเนี่ยไม่ควรยก
ค่ะใช่ ก็เป็นไปได้นะคะกับลักษณะที่ว่าถ้ากดคีย์แพดไม่ได้แล้วไล่จนหมดแล้ว
ครับ
มันอาจจะเห็นที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันคือทุกอาการสามารถจะรวมอยู่ในนี้ได้
อืม ครับผมแล้วก็ทำงานควบคู่กับตัวข้างๆนี้
ถ้า ทั้งหมดเลยก็คือจริงๆเป็นตัวคุมแล้วก็ส่งไปทุกตัว
อืมก็จริงๆแล้วถ้าเป็นผมผมจะไม่กล้ายกนะ <laughs>
<laughs>
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
อันนี้เป็น ไอ ซี ชาร์จ
ครับ
นะคะก็คือควบคุมการชาร์จ
โทรศัพท์
ค่ะใช่
แสดงว่าไอ้ตัว wall charge ที่เราเสียบเข้าไปใน
ใช่ตัวนี้เป็นตัวควบคุม
ในก้นโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ
ค่ะเป็นตัวควบคุม
คือจะชาร์จเข้าไม่เข้าคือตัวนี้
ค่ะใช่
มีส่วน
มีส่วน
มันไม่เกี่ยวกับตัวไอ้ตัวตูดชาร์จตัวนี้นะฮะ
เราจะมีเอามันมันก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ที่ชาร์จจนไปถึงตูดชาร์จ
ครับ ครับ
หรือว่าตัวนี้ contact อะไรนี้ก็เป็นไปได้หมดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไล่ไปแล้วจนสุดท้ายก็ยังจะเจอตัวควบคุม
อืม
อีกที
ครับผม
ค่ะ
นะครับจริงแล้วการชาร์จ การชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจารย์พูดถึงการชาร์จแล้วผมขอถามนิดนึง เขาบอกว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์รุ่นแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาตอนแรกชาร์จโทรศัพท์มือถือต้องชาร์จทิ้งไว้ระยะเวลาเท่านี้ถึงจะใช้งานดี
ค่ะ เอ่อเป็นที่ลักษณะของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ค่ะว่า
นะครับ
ว่าถ้าเป็นลิเธียมเนี่ยก็คือชาร์จจำนวนชั่วโมงเท่านี้
ครับ
ค่ะครั้งแรก
อืมครั้งแรก
ค่ะตามตามที่เขาระบุ
ต่อไป อืมสำหรับครั้งแรกที่ที่ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่หรือว่าเปลี่ยนโทรศัพท์เออเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นั่นเอง
ใช่ ค่ะ
ครั้งแรกต้องประมาณนี้
ค่ะ
แต่ถ้าอ่ะผมชาร์จไปเรื่อยๆปัจจุบันนี้ผมติดนิสัยเลย คือก่อนนอน ทุกเครื่องโทรศัพท์ผมทุกอย่างชาร์จทิ้งไว้เลย
ค่ะ
จนถึงเช้า
ค่ะ
มันมันได้มันส่งผลเสียไหมฮะ
มัน ก็จริงๆแล้วไม่น่าจะเกินชั่วโมงถ้าปกติถ้าเดี๋ยวนี้เขาจะมีตัวตรวจสอบว่าชาร์จเต็มแล้วก็ออกถ้าอยู่นาน มันก็มีผลเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เรามีโอกาสระเบิดไหม ก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้โอกาสระเบิดก็เยอะอยู่
อืม ครับ
นะคะถ้าแล้วก็ลดอายุการใช้งานเนี่ย อันนี้จะเยอะเลยชาร์จนาน
ครับ
มันก็จะค่อนข้างจะเสื่อมสภาพได้ไว
อื
กว่า
ม
เราเราทำตามขั้นตอนเขาคือหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณ
ครับ คือถ้าจริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้ว
ค่ะก็ทีนี้ในรุ่นใหม่ๆเขาจะมีบอกว่าถ้าชาร์จเต็มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็
เอาออกซะ
เอาออกซะ
บางทีนอนเนี่ยฮะก่อนนอนเสียบชาร์จทิ้งไว้ปุ๊บตื่นเช้ามาหลับตื่นมาปุ๊บโทรศัพท์มือถือกะว่าแบตเต็มแน่นอนเอาไปใช้ทำงานต่อ
แล้วลืมเลย อายุของแบตจะสั้นลง
จะสั้นลง
ค่ะ
อ๋ออายุการทำงานของโทรศัพท์มือถือจะสั้นลงด้วยไหมฮะ
อ่าไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวก็คือแบตเตอรี่
ค่ะใช่
แบตเตอรี่นั่นเองนะครับแต่โอ้โหอย่างผมใช้ iPhone แบตเตอรี่มันอยู่ข้างในชาร์จของมันอย่างนี้ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ผมต้องเปลี่ยนเครื่องเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดมันเสีย
<laughs> เออ
นะฮะโอกาสเสียมีนะครับอ้าวต่อไปดูต่อไปกันแล้วกันครับ
ค่ะ
นะฮะ
ตัวตัวถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ
ครับ
จะเป็น U ยู ไอ นะคะเป็นตัวควบคุมพวกระบบเสียงพวกกระดิ่ง
อืม
เอ่ออะไรนะ
กริ๊งติ๊งนองติ๊งนองริงโทนอะไรต่างๆนานานะฮะ
บ็อกเซอร์อะไรพวกนั้นค่ะ ค่ะใช่ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับครับครับและนี่คือ
อันนี้อันนี้คือ
ทำให้เสียงดังหรือไม่ดังอยู่ตรงนี้แหละฮะ
ก็เป็นไปได้คือทุกส่วนตัวนี้เป็นตัวควบคุมก็เหมือนกับตัว จ่ายไฟหรือ control ไป
อ
ในส่วนื
ม
เป็นตัวควบคุมอีกทีนะคะก็เป็นได้หมดนะคะ
ครับผม ครับผมอืมต่อไปครับ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะโทรศัพท์รุ่นเก่า
ครับ
นะคะปัจจุบันมีรุ่นใหม่เขาก็จะรวม ไอ ซี บางตัวจากหลายๆตัวไปอยู่ในตัวเดียวกันอย่างเช่นตัวนี้เมื่อกี้นี้ที่ทิ้งไว้แล้วยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ก็คือ ยู อี เอ็ม ยู อี เอ็ม ในที่นี้ก็ก็จะไปรวม ไอ ซี ชาร์จนะคะ เอ่อ ไอ ซี เสียง ยู ไอ นะคะไปอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
Power ไอ ซี
ครับ
สี่ตัวด้วยกัน
รวมอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลย
ค่ะ
U อะไรนะ U E M
ค่ะ ยู อี เอ็ม
อืมรวมอยู่ในตัวนี้เลย
ค่ะรวมกันเลยก็ลดเนื้อที่แทนที่จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
ฮะ
ทางด้านนี้นะคะก็ลดเป็นเหลือตัวเดียว
ครับ อืมจากตัวไหนบ้างนะฮะลดจากตัวไหนนะ
จากตัวนี้
ครับ
power ไอ ซี ตัวนี้นะคะ
ครับ
คอป้าหรือว่าเครื่องไอตัวเสียงตัวนี้นะคะ
ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม
ค่ะแล้วก็ ไอ ซี ชาร์จนะคะ
ฮะ
แล้วก็เป็น ยู ไอ นะคะ
ครับ
ค่ะก็ลด
ลดจากประมาณนี้ออกมาเลยยุบมา
สี่ตัวก็ เหลือหนึ่งตัว
รวมอยู่ตัวเดียวตัวนี้
ค่ะใช่
นะครับผมมันทำให้เนื้อที่ของโทรศัพท์มือถือมีมากขึ้น แล้วก็รูปแบบของโทรศัพท์มือถือก็จะเล็กลงด้วย
เล็กใช่ค่ะก็จะลดลงอันนี้ก็จะรุ่นใหม่ๆก็จะขยับ
อืม ครับ
ขยับลงไป
อืม
ให้เล็กลง
ครับอย่างนี้เวลาเสียก็คือตัวนี้เสียทีเดียวก็เสียทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ค่ะค่ะถ้าถ้าเกิดว่า ก็ต้องไปดูแล้วว่าถ้าชาร์จไม่ได้
ครับ
ค่ะชาร์จไม่ได้หรือว่าเสียงไม่มีอะไรบางทีก็ต้องมาวิเคราะห์ไล่ไล่แล้วก็มาวิเคราะห์
จริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นประโยชน์สะดวกสบายความรวดเร็วรวบจากหลายๆอย่างเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกสี่อย่างรวมกันในหนึ่งเดียวเนี่ย มันก็เป็นการประหยัดเนื้อที่แล้วก็สะดวกไปสบายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้โทรศัพท์มือถือปัจจุบันนั้นมีขนาดที่มันเล็กลงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองถึงข้อเสียของมันเวลาเสียอย่างปกติอ่าตัวนี้เสียงไม่มาเราแยกเสียทีละชิ้นได้
ใช่ใช่ แยกเสียง ค่ะ
อันนี้ไม่มาอันนั้นไม่มาเนี่ยเราแยกทีละอย่างได้ซ่อมทีละอย่างได้แต่นี่ถ้าเกิดเสียทีเดียวเราตัวเดียวเลยนะอาจารย์
ใช่ ก็ยกเลย
ยกเลยทีเดียว อันนี้ผมยกมือก่อนครับ ยอมแพ้
<laughs> ยกเลย
<laughs> นะครับผมเอานี้ก็แล้วแต่แล้วกันครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ด้วยกันแล้วกันครับอ่ะต่อไปครับมีอะไรที่น่าสนใจฮะ
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นจริงๆก็คือเป็น ซี พี ยูแต่แต่ว่าเขาจะเรียก
ครับ
ยู พี พี อันนี้ก็จะทำงานร่วมกัน
อืม
เอ่อเรียกว่าทำงานยุ่งยากมากกว่าไอตัว ซี พี ยู ตัวนี้
ครับ
ค่ะก็จะมีหลายขั้นตอนอันนี้ต้องไปเข้าในวงจร
อืม ครับ
อีกทีค่ะในเรื่องการการทำงานอีกที
โหค่อนข้างจะจะลึกละเอียดลงไปเลยตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่
ครับก็คือมีการยุบรวมเช่นเดียวกันหรือเปล่าฮะ
ก็ ค่ะอ่า ไม่ไม่รวมแต่ว่าเหมือนกับ อืมทำงานเกี่ยวข้องกันหมดต้อง เหมือนกับส่งไปรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ทุกอย่างเชื่อมโยงด้วยตัวนี้
อ่าใช่
นะครับต้องผ่านตัวนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้
ค่ะ ยู พี พี
ยู พี พี
ค่ะ
นะครับอ๋อถ้าตัวนี้เสียก็มีปัญหาอีกเช่นเดียวกัน
อ๋อตัวนี้เหมือน ซี พี ยู ค่ะ
อ๋อครับผมตัวต่อไปครับมีอะไรน่าสนใจครับ
ค่ะ หลักเลยค่ะ ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวเอ่อ Combo Memory ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวคุมการ์ด Memory ค่ะหมดแล้วถ้าอย่างนี้ก็ตัวแต่ถ้า
อืม อ่ะอันนี้คือเป็นมันมันคือตัวที่ควบคุมหน่วยความจำในเครื่องหรือหรือว่าเชื่อมต่อกับตัวเอ่อ
ค่ะใช่
memory card ที่เราเสียบลง ไป
Memory Card
memory card ที่เราเสียบไป
ค่ะใช่
ครับผมนะฮะนี่ตัวนี้นั่นเองเพราะว่าอย่างโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้คือก็มีสองก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยฮะเก็บในเครื่องแล้วก็เก็บในการ์ดที่เราแยกออกมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ตัวนี้เป็นขั้ว
ที่ใส่ซิมการ์ด
เอ่อ ซิมค่ะใช่
นะครับ
ขั้วซิม นะคะ
อืม นะฮะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปถ้าเป็นมันจะมีเกี่ยวข้องถ้าเป็น มีบลูทูธก็จะมี ไอ ซี บลูทูธมาคุมนะคะควบคุมอีกทีถ้ามีกล้องก็จะมี
อืม
ไอ ซี Camera มาควบคุมอีกทีหนึ่งค่ะ
ควบคุมอีกทีหนึ่ง นะครับ
ก็ก็จะเป็นลักษณะนั้น
ครับ นะครับในตัวนี้มีตัวไหนที่น่าสนใจอีกไหมฮะ
ก็ตัวนี้คือตัวหลักๆที่ค่อนข้าง ตัวใหญ่ๆแล้วก็สามารถที่จะมีเปลี่ยน
ที่ อื
ค่ะ
มนะครับที่เรา สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เวลามีอาการเสียต่างๆแต่ว่าไอ้พวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะใช่
ดุลพินิจแล้วกันว่าจะซ่อมหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ว่าหาได้หรือเปล่า
นะครับแต่ละชิ้นเนี่ยอันไหน อันไหนที่มีโอกาสเสีย บ่อยที่สุด
บ่อย
ครับ
นะคะบ่อยก็จะมีนะคะถ้าอย่างไอไอไอซี ไอ ซี power นะคะก็ค่อนข้างจะเสียบ่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ไอ ซี Cobra ตัวนี้หรือว่า ไอ ซี เสียงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสียบ่อยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะเสียได้บ่อย
อืม ครับ
นะคะ พี เอ ก็ พี เอ ก็บ่อยค่ะ
ครับ
นะก็จะตัวนี้ถ้าเกิดว่าโทรโทรหรือว่ารับเข้าบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างจะโอกาสเสียได้เยอะเพราะว่าใช้กำลังเยอะค่ะ
ครับ ครับ
นะ ก็ ก็ต้องพิจารณาเอา
ครับ
เวลาตรวจซ่อมเงี้ย
ครับ
นะคะอาจจะใช้ทริคหรือเทคนิคของแต่ละคน
ครับ
เวลาป้อนไฟแล้วอาจจะอยู่ในบอร์ดเนี้ยป้อนไฟแล้วก็ลองเอามือคำๆนะคะลองมือคำๆที่ตัว
ครับ
อุปกรณ์พวกนี้ถ้าตัวใดที่
อืม
อุ่นๆหรือค่อนข้างจะร้อนผิดปกติเนี่ย
ครับ
ตัวนั้นคือมีสิทธิ์ที่จะเสีย
อื
ค่อนข้างจะเยอะ
มผิดผิดกับตัวอื่นนะฮะ
อันนี้เป็นทริคเป็นทริค
ผิดทริคลองดูสำหรับช่าง
ค่ะก็ก็เป็นทริคของช่างอะค่ะ
นะครับเขาบอกว่าอย่างคอมพิวเตอร์ก็มีแรมเหมือนกัน
ค่ะใช่ ค่ะใช่
นะฮะ โทรศัพท์มือถือมีแรมไหมฮะ
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
ครับค่ะ
ตัวตัวไหนฮะ เป็นแรมของมันฮะ
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ นะคะค่ะใช่
ตัวนี้ ครับผม
อันนี้เป็น flash RAM ก็คือเหมือนกับแรม ROM อะค่ะ ประมาณเดียวกันใกล้เคียงบางตัวก็มีเป็นแรมบางตัวก็เป็น ROM บางตัวก็มีทั้งแรมทั้ง
อืม
ROM
ครับผม ตัวนี้มีมีผลไหมฮะ
ค่ะ มีผลไม่มีค่ะ
ครับ ความสำคัญของเขาคืออะไรฮะตัวนี้
มันต้องทำงานร่วมกันอันนี้เก็บข้อมูลนะคะก็ จริงจริงๆก็คือเก็บข้อมูลเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปธรรมดาค่ะต้องต้อง
ครับ ก็เหมือนกับการเก็บข้อมูลต่างๆที่หน่วยความจำอะไรเนี่ยแหละฮะประมาณนี้
เอ่อ อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับ อาจารย์ครับแล้วตัวที่เขาเรียกว่า วี ซี โอ นี่คืออะไรฮะ
วิศวก็ทำงานเรื่องของความถี่
อืม
เรื่องความถี่ต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
อยู่แถวนี้นะคะตัวนี้ค่ะ
นี่คือตัวไหนฮะ ตัวนี้
ค่ะ
นะครับ ทำงานร่วมกับตัวไหนฮะ
ทำงานร่วมกับตัว ไอ เอฟ ไอ ซี หรือว่า ไอ เอฟ อาร์ เอฟ Process ตัวนี้ค่ะ
อืมคือ
แล้วก็ร่วมกับตัวนี้นะคะ
มันเป็นความถี่นั่นเอง
ตัวนี้ก็ ค่ะเรื่องของความถี่อันนี้ก็เป็น Crystal เอ่อ Crystal Oscillator นะคะก็ทำงานร่วมกันสามตัว
ครับ อืม
หลักๆอ๋อไม่ได้เลยค่ะ
จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลย มันจะมีโอกาสยุบรวมกันไหมฮะ
โอ้ไม่แน่ค่ะอันนี้
ฮะ
ไม่แน่ค่ะว่ามันจะมียุบรวมกันไหมเพราะว่าการพัฒนา รูปแบบไปก็ไม่หยุดไม่หยุดยั้งก็พัฒนาไปเรื่อยนะคะ
อืม ครับ ครับผม
ก็
นะฮะยังละ
เริ่มเริ่มเอาไปรวมๆกัน <laughs> ค่อนข้างจะ
ก็ง่ายดีฮะ เสียก็เสียทีเดียวยกอันเดียวเลยจบเรื่องของเราไป
เริ่มรวมกันเข้าไปเหลือตัวเดียวตัวเดียวอย่างนี้เยอะค่ะ
ครับเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะคือไหนๆเสียแล้วยกไปเลยทีเดียวอันอื่นก็ใหม่ด้วยเลยละกันประมาณนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ อย่างการที่เราจะเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะฮะ เรามีเขาเรียกว่าเราสมควรที่จะรู้ในส่วนของอะไรบ้าง การที่เราจะก้าวมาเป็นช่างโทรศัพท์มือถือได้
จริงๆแล้วเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะมันต้องดูว่าเราจะซ่อมระดับไหนถ้าช่วยเหลือตัวเองก็
อืม
รู้ระดับหนึ่ง
แค่พื้นฐานก็พอ
แค่พื้นฐานก็พอ
อืม
ถ้าถ้าถึงขั้นเจาะลึกรู้จักตัวนู้นตัวนี้แล้ว
ครับ
ว่าทำงานนั้นทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะเป็นช่างที่
ครับ
ต้อง
มีต้อง
ซ่อมละเอียด
advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
advance ค่ะใช่ต้องซ่อมละเอียดนิดหนึ่งยกวางถอดแต่บางช่างบางคนเขาก็ไม่จำเป็นอาจจะวิเคราะห์อาการใช้
อืม ครับผม อืม
เปลี่ยนง่ายๆ
ครับ
ไมค์ลำโพงอันนี้ก็ถือว่า
อืม
อาชีพหนึ่ง
ครับ
ระดับหนึ่ง
ง่ายๆที่สามารถทำได้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ด้วย
ง่ายๆค่ะทำได้ ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะแบบนี้ ชิ้นไหนแพงสุด
ชิ้นไหนแพงสุดก็ประมาณใกล้ๆกันนะคะแล้วราคาน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะหลักร้อย
ครับ ใกล้ๆกันหมดเลย นะครับอันไหนที่ มีเปลี่ยนแน่ๆอันไหนที่ไม่มีเปลี่ยนเลยเสียปุ๊บ ถอดใจเลยต้องใช้บอร์ดแท้อย่างเดียวเท่านั้นเลยถึงจะได้
มัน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 อยู่ที่ยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นที่เราหาอะไรไม่ได้มากกว่าอย่างนั้น
ครับครับ
ค่ะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเอ่อ บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีขาย
อืม
มีมีขายเป็นของเรียกว่าของจีนอะไรเงี้ยก็ส่งเข้ามาขายของจีนของไต้หวันอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ ครับ ก็คือ คุณภาพก็อาจจะไม่เป๊ะถ้าตัวบอร์ดแท้ๆมาจากโรงงาน
ค่ะใช่ก็คือใช้ได้
แต่ก็พอใช้ได้แหละ คือถูๆไถๆไปก่อน
<laughs>
นะครับอาจารย์ครับอย่างที่อาจารย์สอนที่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนที่มาเรียนรู้สึกแบบนี้ฮะเขามาเรียนอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อเป็นผู้ใหญ่ธรรมดานี่แหละที่ต้องการจะเป็นช่างถ้าจะมาเป็นช่างคือที่วิไลจะมีหลายสาขา
ครับ
ค่ะถ้าถ้าต้องการจะเป็นช่างมือถือเนี่ยเขาก็จะ
อืม
มาเลือกลงโดยเราก็ไม่จำกัดว่าอายุเท่าไหร่ แต่
ไม่จำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย
ครับ
ค่ะก็มีตั้งแต่ สิบห้า ถึงเจ็ดสิบ
ปัจจุบันเยอะสุดอายุเยอะสุดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่าด้วยแปดสิบแปดสิบกว่าด้วยค่ะ
มาเรียนซ่อมโทรศัพท์
มาเรียน ซ่อมโทรศัพท์นี่จะประมาณหกเจ็ดสิบกว่า
ฮะ ครับอืม
แต่ก็ท้อเพราะว่าตา สายตาไม่
ผมยังลำบากเลยนะครับ <laughs> เจ็ดสิบกว่ามองเนี่ยอือยังไงเนี่ยนะครับแต่ก็มีตั้งแต่เยอะสุดคือเจ็ดสิบคือฝ่ายรู้นั่นเอง
แต่ ค่ะใช่
มาลองดู
ค่ะ
เด็กสุดเด็กสุด
ซ่อมให้ตัวเองเด็กเด็กสุดจริงๆตามตามระเบียบเขาเนี่ยจะรับสิบห้าขึ้นไป
สิบห้าปีขึ้นไป
ก็มี
นะครับต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรไหมหรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้แล้วก็มาทำอาชีพนี้ก็สามารถเรียนได้เลย
ค่ะ เออ ถ้าเป็นมือถือนี่ ไม่ต้องมีพื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนก็สามารถจะมาเรียนรู้เริ่มต้นเลย
คือ เริ่มต้นได้เลย
ค่ะใช่
หลักสูตรครับยาวนานแค่ไหนถ้าเกิดจะจบมาหลักสูตรมีระยะสั้นระยะยาวไหมฮะ
เออมีเป็นสองรุ่นก็คือเหมือนกับ basic advance เนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นเบื้องต้นกับชั้นสูงก็เป็นสองแบบเบื้องต้นก็สามารถจะใช้ได้
อืม ครับ
พอชั้นสูงก็จะ ลงเรื่องของซอฟต์แวร์ลงไป
อืม
เบื้องต้นจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ยกถอดประกอบ
ครับ
อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผมนี่แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเพราะว่าปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือก็เรียกว่าอะไรมีใหม่มาตลอดเลย
มีใหม่มา
เรียนใหม่ๆมาตลอดเลยก็มีการอัปเดตตลอดไหมฮะ
ค่ะก็ ก็มีพัฒนาหลักสูตรไปเรื่อยๆ
อืมครับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับกับอาจารย์กมลนิตย์ ปาลีเรียมครับขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปครับเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่นะครับแต่ก่อนจากกันในวันนี้ครับมีอีกหนึ่งภาษามือถือมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับคำในวันนี้คือคำว่า buzzer ครับ buzzer คืออะไรอยากรู้ใช่ไหมล่ะฮะติดตามชมในช่วงท้ายของรายการได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการคลินิกโฟนได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและอาจารย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภาษามือถือ บัซเซอร์ คือลำโพงแบบแม่เหล็กหรือแบบเปียโซที่มีวงจรกำเนิดความถี่อยู่ภายในตัว เมื่อป้อนแรงดันสามารถกำเนิดเสียงได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนความถี่ของเสียงได้ค่ะ ถูกนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้าน อุปกรณ์เครื่องเสียง ส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์อัตโนมัติของสำนักงาน โทรศัพท์บ้าน และโทรศัพท์มือถือเป็นต้นค่ะ สำหรับในโทรศัพท์มือถือเป็นตัวกำเนิดเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ค่ะ
เห็นแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆในวงจรโทรศัพท์มือถือนั้นล้วนแต่มีหน้าที่ของมันอย่างชัดเจน ทำหน้าที่เป็นตัวสั่นบ้างเป็นลำโพงบ้าง ถ้าท่านผู้ชมศึกษาจนรู้หน้าที่ของแผงวงจรแต่ละชิ้นแล้ว ก็จะช่วยเพิ่มทักษะในการซ่อมโทรศัพท์มือถือของเราได้ครับ แล้วพบสาระดีๆได้ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ